สวัสดีครับทุกท่านที่มีความรักและชื่นชอบในนาฬิกานะครับวันนี้ร้าน TARADNALIKA จะมารีวิวนาฬิกา SEIKO 5 Sport ใหม่นะครับซึ่งเป็นโมเดลใหม่ในโฉมของ SEIKO Military นะครับในรอบนี้จะมีออกมาอยู่ 2 กลุ่ม รวมทั้งหมด 6 แบบนะครับจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมรีวิวกันเลยนะครับ สำหรับ SEIKO 5 Sport Military นะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับก็จะเป็นกลุ่มของ SEIKO 5 Sport New นะครับซึ่ง จะเป็นนาฬิกา Sport Automatic นะครับภายในก็จะบรรจุกลไก CR36 24 Jewel นะครับก็สำรองพลังงานที่ 41 ชั่วโมงนะครับเป็นนาฬิกาแสดงเวลาแบบ 3 เข็มแล้วก็แสดงวันที่สัปดาห์ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ ตัวเรือนก็จะออกมาแนวสไตล์นาฬิกา Millitary นะครับก็จะเป็นนาฬิกาขอบเรียบตัวเรือนสแตนเลสนะครับ ขอบหน้าปัดโชว์ เกือบเต็มตัวเรือนนะครับ ในส่วนของรุ่นที่จะนำมารีวิวรุ่นแรกจะเป็นนาฬิการุ่น SRPH21K1 จะเป็นนาฬิกา หน้าปัดสีออกขาวงาช้างนะครับ แล้วก็จะมีรูปทรง เรียบง่ายนะครับสไตล์นาฬิกาทหาร โดยสังเกตได้จากเข็มแล้วก็เข็มวินาทีนะครับ นาฬิกาหน้าปัดนะครับจะมีการรันนำเลขรันตัวเลขแบบ50 15 20 25 30นะครับ สไตล์นาฬิกาทหาร แล้วก็ ส่วนเลขโดดจะอยู่วงในคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 นะครับ โลโก้ SEIKO จะเป็นโลโก้ Five Sport ใหม่ คำว่า Automatic ก็จะเขียนเป็น ฟอนต์ตัวเขียนนะครับ นาฬิกาก็จะเป็นนาฬิกาตัวเรือนสแตนเลสขนาดอยู่ที่ 39.4 มิลลิเมตร ความหนาอยู่ที่ 13.2 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักในรุ่นของตัวเรือนสแตนเลสเนี่ยสายสแตนเลสก็อยู่ที่ 122 กรัม การกันน้ำเรือนี้อยู่ที่ 100 เมตร กระจกเป็นกระจก hard เหล็กคริสตัลนะครับผม ในส่วนนาฬิกาตัวเรือนสแตนเลสสายสแตนเลสจะมาในส่วนในโฉมของ ขอบตัวเรือนขัดเงานะครับ ด้านข้างก็ขัดเงา จะมีประกายวิบวับหน่อยนะครับ ในรุ่นของสายสแตนเลส ก็มากับสายถักนะครับ แบบนี้นะครับ สไตล์สายย้อนยุค สายถักย้อนยุค ตัวเรือนก็จะมีฝาหลังเป็นฝาหลังเปลือยโชว์กลไกนะครับ กลไก SEIKO 5 ใหม่สวยๆ กลไกนี้นะครับ 24 Jewel กลไก CR36 กระจกใสปิ้งนะครับ เห็นจากกรอกทำงานได้อย่างอิสระ เดินเรียบรื่นดีนะครับ สายก็จะเป็นสาย แบบ ถักนะครับ สายแบบนี้เราก็สามารถซื้อสายหนังมาเปลี่ยนใส่ ได้นะครับ หากต้องการเปลี่ยนบรรยากาศ ในภาพรวมของนาฬิการุ่นนี้ก็ดูคลาสสิก นะครับ ใส่ง่ายดีนะครับ เนื่องจากตัวเรือนอยู่ที่ 39.4 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ข้อมือคนข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ใส่ได้สบายๆเนื่องจากเป็นไซส์กลางๆนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นข้อดู นี่เห็นไหมครับ นาฬิกามีความโดดเด่นสไตล์สปอร์ตย้อนยุคดีมากๆเลยนะครับ ท่านใดที่ชอบนาฬิกาแนวคลาสสิกก็ไม่น่าพลาดนะครับ กับนาฬิกา SEIKO 5 Sport ใหม่ราคาเบาๆเรือนนี้นะครับผมราคาป้ายเรือนนี้อยู่ที่ 12,500 บาท แต่ทางร้าน TARADNALIKA จะมีส่วนลดสุดพิเศษให้ก็ติดตาม รายละเอียดได้นะครับ ทางในรายละเอียดใน ที่เราลงได้ใต้คลิปนะครับ ผมจะมีราคาส่วนลดแจ้งไว้นะครับ มาดู สายสแตนเลสเรือนต่อไปนะครับ รุ่นต่อไปที่จะนำมารีวิวจะเป็นนาฬิกา สไตล์ Millitary หน้าปัดสีดำนะครับ ก็จะเป็นสีดำมีประกาย นะครับ เป็น sun ray เงางามนะครับ เล่นแสงได้ดีนะครับ เรือนหน้าปัดดำก็สวยนะครับ เรือนนี้ มากับยิ่งประกอบกับสายสแตนเลส แบบถักแล้วก็ฟอนต์สีขาวแบบนี้ทำให้ ดูเวลาได้ชัดเจนในทุกมุมมองจริงนะครับ เพราะว่าเข็มมีพายน้ำเป็นเข็มใหญ่แล้วก็มีพายน้ำเต็มด้วยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรีวิวการเรืองแสงของนาฬิกาทุกเรือนเลยนะครับ เราติดตาม ชมได้นะครับผม ในส่วนของ กลไกรุ่นนี้ก็ขึ้นลานที่เม็ดมะยมได้นะครับลองหมุนขึ้นลานดู การขึ้นลานนี้ก็สามารถหมุนได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องเกรงว่าลานจะขาดเพราะว่าในกลไกนี้ก็จะมีระบบ ป้องกันนะครับไม่ให้ สามารถ หมุนได้ เรื่อยๆถึงแม้ลานจะเต็มนะครับเขาจะมีระบบฟรีป้องกันไว้นะครับสามารถขึ้นลานได้เต็มที่ได้เลยนะครับก่อนใช้งาน นะครับ หมุนไปสักระยะหนึ่งนะครับเข็มก็จะเริ่มเดินนะครับแบบนี้ นะฮะนาฬิกาเป็นแนว sport military ที่หน้าปัดสวยงามจริงๆนะครับ จึงอยากจะนำรุ่นนี้มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกัน เดี๋ยวลองขึ้นข้อหน้าปัดดำดูนะครับ สายสเลดแบบถักแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลื่อนได้เองได้นะครับ ทำเองที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปร้านตัดสายนะครับข้อดีของนาฬิกาแบบนี้ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับนาฬิกาหน้าปัดสีดำ ยิ่งขับกับตัวเรือนเงาๆแบบนี้ สุดสวยจริงนะครับนาฬิกาหน้าปัดดำรุ่นนี้จะมีรหัสคือ SRPH23K1 นะครับ ราคาป้ายก็อยู่ที่ 12,500 บาทเช่นกันนะครับส่วนลดก็มีพิเศษให้เช่นกันนะครับลองเข้าไปดูรายละเอียดราคาส่วนลดได้นะครับในลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ มาดูสายสเลดนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ก็จะเป็นออกแนวเข้มๆนะครับ เพราะว่าเป็น สีนี้นะครับจะเป็นนาฬิกา รมดำ Black IP นะครับทั้งเรือน สายก็รมดำด้วยนะครับก็ดูสปอร์ตเข้มๆดีนะฮะ นี่ครับ ด้านข้างก็รมดำ นะครับผม การรมดำก็สีดำขลับดีนะครับ รุ่นนี้ หน้าปัดก็เป็นสีดำเหมือนกันนะหน้าปัดก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีเป็นซันเรย์มีประกายเล่นแสงได้นะครับ ฟอนต์สีขาวทำให้ ดูเวลาชัดเจนจริงๆนะครับนาฬิกาสีดำเรือนนี้ ดูเวลาง่ายนะครับ วันที่สัปดาห์ก็ตัวเลขใหญ่ใช้ได้นะครับ ด้านหลังตัวเรือน นะครับ ก็จะเห็นกลไก CR36 ชัดเจนนะครับ สายก็เป็นสายถักสีดำล้วนเลยนะครับสายถักเรือนนี้ เรือนสีดำก็จะมาด้วยรหัสรุ่นก็คือ SRPH25K1 เรือนนี้ก็จะแพงกว่าใครเพื่อนนะครับก็จะมีราคาป้ายที่ 14,200 บาทนะครับ แต่หากส่วนลดแล้วนี่ก็ไม่ถึงหมื่นนะครับเรือนนี้ จะมีราคาโปรให้อยู่นะครับเข้าไปคลิกชมตามรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้นะครับ มาทาบข้อมือดู เรือนรมดำเรือนนี้นะครับ นี่สดใสสวยงามนะครับ เข้มๆในสไตล์นาฬิกา military นะครับเรือนนี้ สวยงามเรือนหนึ่งนะครับ แปลกตาดี สำหรับคนที่ชอบนาฬิการมดำแบบนี้นะครับ ไม่น่าพลาดครับเรือนนี้ที่ หลังจากที่ชมในเซตของตัวเรือนสแตนเลสแล้ว ต่อไปเป็นเซตของ นาฬิกา military สายหนังนะครับ เรือนแรกที่จะมานำมารีวิวก็คือนาฬิกาหน้าปัดสีเขียวนะครับ สายผ้า บุหนังเรือนนี้รหัสคือ SRPH29K1 นะครับ เป็นนาฬิกาแนว Military หน้าปัดสีเขียวนะครับ ตัดกับ ฟอนต์สีขาวทำให้ดูเวลาชัดเจนดีนะครับ นาฬิกาก็ไซส์เท่ากับตัวสแตนเลสนะครับ ก็คือ 39.4 มิลลิเมตรหนาที่ 13.2 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนแต่น้ำหนักนี่จะเบากว่าในส่วนของตัวที่เป็นสายสแตนเลส คือน้ำหนักของตัวสายผ้านี่ก็อยู่เพียง 75 กรัมนั่นเองนะครับ คนที่ชอบนาฬิกาที่ไม่หนักนาฬิกาเบาๆนี่ก็ใส่เรือนนี้ก็สบายข้อมือดีนะครับ โดยเฉพาะนาฬิกาเนี่ย นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็น เปลือยโชว์กลไกนะครับ ส่วนหนังที่มาก็จะเป็นหนัง นะครับสายหนังบุผ้าแบบนี้หนาๆนะครับ สไตล์นาฬิกาทหาร หนังเย็บสวยมากนะครับ เป็นหนังเบอร์ 20 ท้องสายเป็นสีส้มสดใสเลยนะฮะ สวยงามจริงๆนี่ครับ ปั๊มไซโก้ หัวสายก็ปั๊มไซโก้นะครับ ด้านหลังก็เปิดโชว์กลไกภาพข้อมือดู นี่ครับผม ขึ้นข้อได้ดีมากๆนะครับในการ military เรือนนี้ ท่านใดที่รอนาฬิกาสไตล์ military สวยๆจากไซโก้เรือนนี้ก็ ควรจะอยู่ในคอลเลกชันด้วยนะครับ กระจกก็เป็นกระจก hardlex crystal นะครับ ก็มีความนูนนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนูนไม่เยอะ ครับผม สวยงามครับ ราคาป้ายของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ ก็จะถูกกว่าตัวสาย stainless steel ลดแล้วก็ไม่แพงนะครับ อีกเรือนหนึ่งจะเป็นตัว Military หน้าปัดสีน้ำเงิน หน้าปัดสีน้ำเงินเรือนนี้นะครับ ก็คือรหัสรุ่นก็คือ SRPH31K1 เป็นหน้าปัดสีน้ำเงินตัดกับฟอนต์สีขาวนะครับ แล้วก็แต้มมีแต้ม marker ที่ตำแหน่ง 12 3 6 และ 9 เป็น marker สีส้มนะครับ ปลายเข็มก็เป็นสีส้ม สายก็เป็นสายหนังบุผ้าสีน้ำเงินนะครับ ให้เข้ากับตัวหน้าปัด ลักษณะของตัวเรือนของ รุ่นสายผ้านี้นะครับ การขัดเงาจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นสายผ้านี้จะเป็นขัดแบบ hairline นะครับ ไม่ขัดเงานะครับผม ขัดตัวเรือนแบบ hairline เนียบๆนะครับ แบบนี้ ฝาหลังก็เป็นฝาหลังเปลือยโชว์กลไกนะครับเช่นกัน ด้านหลังก็บุเป็นหนังสีส้มเช่นกับตัวหน้าปัดสีเขียว ขึ้นข้อดูนะครับตัวหน้าปัดสีน้ำเงิน นี่ครับขึ้นข้อก็สวยโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ สวยงามมากนะครับ หน้าปัดสีน้ำเงินเรือนนี้ มาดูสีสุดท้ายของรุ่นสายหนัง ตัวเรือนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวเรือนที่สไตล์เข้มๆมาเลยนะครับเป็นหน้าปัดดำตัวเรือนรมดำนะครับตัดกับ marker สีส้มสีสดใส และเข็มนะครับก็จะเป็น เข็ม ที่มีแต้มนะครับพรายน้ำสีส้มนะครับ สีสดใสเลยนะครับดูทำให้ดูเวลาชัดเจนง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกา เรือนรมดำที่ดีไซน์ได้แปลกตาเรือนหนึ่ง นี่ครับ มากับสายผ้าบุหนังนะครับ ด้านบนก็เป็นบุผ้าสีดำด้านล่างจะเป็น หนังสีส้มนะครับฝาหลังก็โชว์กลไก เรือนนี้ก็จะแพงกว่า ตัวเรือนสแตนเลสนะครับเรือนนี้นะครับป้ายอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ ดูรหัสตัวรมดำนิดนึงตัวรมดำก็จะรหัสคือ SRPH33K1 นะครับ เรือนนี้ เดี๋ยวมาขึ้นข้อดูนะครับ นี่ ขึ้นข้อสวยงาม เข้มขรึมดีนะครับ แปลกตาดีนะครับ ฟอนต์สีส้มเข็มสีส้มเรือนนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมายังร้าน TARADNALIKA ได้นะครับจะมีช่วงนี้จะมีโปรสำหรับส่วนลดสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับก็ลดเยอะอยู่นะครับลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดส่วนลดได้นะครับการสั่งซื้อก็สามารถสั่งผ่านเบอร์โทร 0850299992 หรือทาง LINE ID SITAIDNALIKA นะครับหรือทางช่องทาง Lazada และ Shopee ได้ตามปกติของทางร้านนะครับบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม สินค้าก็จะ SEIKO 5 Sport ใหม่ก็จะมีการรับประกันนะครับ สามารถลงทะเบียนผ่าน e-warranty รับประกันเพิ่มได้อีก 2 ปีนะครับในกลุ่มของ 5 Sport ใหม่ ก็ถือว่าการรับประกันสามารถรับประกันรวมได้ถึง 3 ปีสบายๆเลยนะครับซื้อรุ่นนี้ไปนะครับผมสำหรับวันนี้ทางร้านตลาดขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตาม ชมนาฬิการุ่นใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตาม TARADNALIKA Channel ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ